ค่ะ อันนี้จะเป็นวิธีการตั้งค่าปรินเตอร์รุ่นStar นะคะเซต14,700 ค่ะ ซึ่งจะเป็นรุ่นที่ติดตั้งง่าย เซตค่าง่ายนะคะ เริ่มจาก ชุดนี้ก็จะมีปรินเตอร์ที่เป็นรุ่นนี้ แล้วก็ขาตั้งนะคะ ขาตั้ง iPad แล้วก็ลิ้นชักค่ะ ทีเนี้ย เราก็จะมาเริ่มจากว่า วิธีการ เซตอุปกรณ์นะคะ เนื่องจากว่าตัวลิ้นชักของเราเนี่ย หัวสายมันจะเป็นแบบนี้นะคะJ ตัวนี้ เวลาที่เราต่อกับเครื่องปรินเตอร์ ด้านหลังปรินเตอร์นะคะ รุ่น Star ตัวนี้ มันจะมีช่องแบบนี้นะคะ สายนี้พยายามเสียบให้แน่นๆนะ เนี่ยค่ะ ค่ะ หัวมันจะอยู่อย่างนี้นะคะ วิธีการต่อก็จะเป็นช่องนี้ค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้น สาย USB ที่ต่อเชื่อมกับ iPad เนี่ย แนะนำว่าให้ใช้เป็นของApple นะคะ เป็นของสายแท้นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าบางทีถ้าเราซื้อของที่มันเป็นของปลอมอ่ะ มันจะ มีปัญหากับสาย ส่วนมากจะมีปัญหาเรื่องสายนะคะ ค่ะ หัวเสียบก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ช่องเสียบก็คือตรงนี้นะคะ ค่ะ หลังจากที่เราเสียบเสร็จแล้วนะ สวิตช์ปุ่มปิดจะอยู่ฝั่งนี้นะคะ ค่ะ เปิดเลย ค่ะ มาดูตรงนี้ค่ะ สมมุติเนี่ย ถ้าสมมุติว่าสายที่เรา อันนี้เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ค่ะ สังเกตตรงนี้เลย ก็คือถ้าสายชาร์จแท้ แล้วเซตกับเครื่องปรินเตอร์ได้ สังเกตโลโก้มันจะขึ้นตรงนี้ค่ะ ที่เป็นสายชาร์จอันนี้แสดงว่าเชื่อมแล้ว ทีนี้เราก็มาหน้า POS ของเรา ค่ะ มาตรงการตั้งค่านะคะ อันนี้เพื่อที่จะเซตค่าเครื่องปรินเตอร์ค่ะ จะสังเกตว่ามันจะเริ่มแรกนะคะ ไปจะไม่เจอ ทีนี้เราก็กดเพิ่มเครื่องพิมพ์ค่ะ ปรินเตอร์ของเราชื่อรุ่น Star Printer นะคะ ค้นหาเลย มันจะเป็นรุ่นนี้ค่ะ ชื่อนี้นะ แล้วก็จิ้มได้เลยค่ะ ทีนี้เขาจะแจ้งว่าให้กรอกเลข Product นะคะ ซึ่ง เลข Serial Number เนี่ย มันจะติดไปอยู่กับเครื่องปรินเตอร์ หรือว่าจะอยู่ข้างกล่องนะคะ ตรงชื่อเครื่องพิมพ์เนี้ย สมมุติว่าเราก็เพิ่มชื่อได้ จะให้เป็นเครื่องตัวนี้ว่ายังไง อันนี้เป็นแคชเชียร์นะคะ เป็นเครื่องแคชเชียร์ไปเลย ค่ะ ทีนี้ก็เซตว่าให้ตั้งค่าเพื่อที่จะพิมพ์ใบเสร็จค่ะ แล้วก็จิ้ม pop up แบบนี้นะ ขนาดความกว้างกระดาษให้เลือกเป็น 80 นะคะ เพราะว่าตัวนี้จะเซตนี้ แล้วก็ใส่ serial number อันนี้เป็น serial ตัว test หรือว่าถ้าเรากลัวใส่ผิดเราก็จิ้มตรงนี้ก็ได้นะคะ มันจะมีให้เป็นสแกนอยู่ข้างกล่องค่ะ หลังจากนั้นเรากดบันทึกนะคะ เสร็จแล้วมันจะขึ้นค่ะ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ หน้าจอเวลาที่เราเซตค่าแล้วมันขึ้น Connect แสดงว่าโอเค ต่อเชื่อมได้นะคะ หลังจากนั้นเรามาทำทดลองการขายดูค่ะ โอเค เนี่ยค่ะ ประมาณนี้เลย ถ้าสมมุติว่าเซตค่าเรียบร้อยถูกต้อง ลิ้นชักเปิดแอปเร่ง อันนี้ก็จะเป็น ใบเสร็จที่ออกมานะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้ก็คือวิธีการเซตปรินเตอร์ง่ายๆนะคะ รุ่น Star ค่ะ